สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวสะเก็ดข่าวแรกแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายไปกันที่จังหวัดสตูลค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มากันที่การแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุและคนพิการก็ให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยได้ออกกำลังกายแน่นอนนะคะว่าประเภทกีฬาก็ต้องเหมาะสมเริ่มจากนี้เลยหมากเก็บค่ะใครไวกว่าตาดีกว่าได้เปรียบ ส่วนนี้พิเศษขึ้นมาหน่อยดูก็รู้นะคะว่าการแข่งขันประเภทนี้เหมาะกับใครรู้เลยแม่แม่เขาถนัดการแข่งขันขว้างจานใครขว้างได้ไกลชนะไปเลยค่ะคุณพ่อบ้านคะดูไว้นะคะว่าขว้างได้ไกลแค่ไหน สะเก็ดข่าวต่อมายังอยู่ที่การออกกำลังกายน้องๆนักเรียนอนุบาลสามเสนเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเดินกันไปสักพักหนึ่งค่ะเด็กๆบอกว่าเดินเสร็จยังไม่เหนื่อยแรงยังเหลือคุณครูก็เลยจัดให้ค่ะน้องๆได้แข่งชักเขยอแถมให้เลือกด้วยนะว่าจะแข่งกับครูหรือว่าแข่งกับเพื่อนๆบอกมาได้เลย
Wow.
สะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นมิติใหม่ของการแสดงรอบกองไฟด้วยโชว์นี้ค่ะเป็นโชว์จระเข้ที่เล่นใหญ่ไฟกระพริบมากเริ่มต้นจากสไลด์ตัวเข้าหาจระเข้แต่ที่พีคกว่าก็คือน้องจระเข้น้องงับเพื่อนนักแสดงด้วยนะคะรู้สึกถึงความสมจริงค่ะจระเข้กลิ้งก็กลิ้งไปด้วยกันสมจริงสมจังทั้งคู่นะคะแต่ว่างานนี้ที่สบายสุดก็น้องคนที่แสดงเป็นจระเข้อีกตัวนอนนิ่งสบายนอนตั้งแต่เริ่มการแสดงยันจบเลยค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
จะบทไหนถ้าตั้งใจก็โอเคนะคะและพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ